ไหลอีกแล้ว
โอ้ย เลี้ยวไม่เห็นหง
จะคน
อะ
จะคนแล้ว
มึงก็เข้ามา อาจารย์ยาครับอาจารย์ยา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับตอนนี้กำลังจะเอารถขึ้น
เอาพระท่านได้ขึ้นอยู่ติดรถ
ว่าเหลียวขนของลงก่อนกำลังสิลากไม่ ตอนนี้ทีมงานกำลังจะลากรถขึ้นครับ ฉีกแล้วเนาะแบบ ฉีกแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วบัดนี้ ตอนนี้ของน่าจะขึ้นบนเวทีบนแล้วครับ ตอนนี้ต้องเคลียร์รถออกครับ เดินหน้าให้มันตึง
โอ้ย
อาจารย์ยาเอาฝนมาอย่างอาจารย์ยาเจ้าหัวกับฝนตกแล้ว เอารถขึ้นครับโอ้ตอนนี้ดึงรถขึ้นครับขึ้นแล้วครับโอ้ดึงไปดึงไป ว่าหลากหนามันสุดซะก่อน รถขึ้นเลยครับตอนนี้ โอ้ครับขออนุญาตเช็คกล่องแป๊บหนึ่งครับ เขายังว่าหนามนี่จมอยู่ เอาโยโย่ซอยกันโยซอยกัน หนามจมแล้วนะ ดีขึ้นปะครับเช็ดแล้วครับ ลากขึ้นมาได้หลุมหนึ่งครับติดอีกหลุมหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้กำลังเกณฑ์ทีมงานไปอยู่ครับ ล้อหน้าจมครับบาดนี้ ล้อหลังขึ้นได้ล้อหน้าจม ตอนนี้จะเอารถมาลากอีกครับอีกรอบครับ ฝนกำลังลงเม็ดครับ ซอยเชียร์ซอยเป็นแรงใจให้เลยเด้อครับเด้อ กับทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ กับอยู่บนมือตอนนี้ set up ระบบเสียงให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ <laughs> รอบนี้ใส่สเตย์ดึงให้เราครับ แต่เป็นสเตย์เส้นใหญ่ครับสเตย์จากเครื่องปั่นครับ ฝนลิ่นๆจังซี่มาเครื่องกันเล่นแบบนี้นะครับฝนลิ่นแต่พี่น้องห้องก็ยังอยู่นำคือเก่าครับ ฝนหยุดประมาณช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มครับเมื่อคืน ฝนบ่ได้ลงเม็ดใหญ่ครับแต่ว่าลิ่นตลอดเวลาครับ ครับผมตอนนี้หน้าฝนครับ รถติดหล่มประจำแล้วครับ ดีนะที่รถเฮาบ่แม่นรถตู้ลำโพงครับ ก็ยังได้ขนลงก่อนอยู่ครับ ถ้าเป็นรถตู้ลำโพงนี่หนักเลยครับ รถน่าจะจอดทางในบ่ได้ครับ ตอนนี้ทีมงานก็เอารถออกไปข้างนอกครับ
ขึ้นไปดึงกินขาวให้มันได้
เป็นงานของผู้จัดจัดครับ จัดขายบัตรครับ อยู่อำเภอสว่างแดนดินครับ
ให้เกียรตินอกเขาท่านเขาเข้ากัน
รถหลายครับ รถทีมงานหลายคันมากเลยครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกรินครับ เดี๋ยวขอไปเฮ็ดระบบก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวจั่งใดสิพามาเบิ่งใหม่ครับ ตอนนี้อัปเดตความคืบหน้าก็คือตู้เฮาระบบแล้วแล้วครับ เหลือแต่เดินสายครับ ทุกคนกำลังเรียบเร่งครับตอนนี้ ระบบทีมไฟก็กำลังเร่งติดตั้งอย่างหนักเลยครับ ตอนนี้ให้มันทันเวลาครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อที่ซอยกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ